สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะฮะวันนี้ก็ มีสินค้า สวยๆนะฮะมาลงอีกแล้วนะครับอีกเช่นเคยนะฮะรู้สึกว่า อาทิตย์นี้ก็สองหกล้อนะฮะหกล้อก็หกล้อหนึ่งคันก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณอ่าสามสิบชุดนะฮะเพื่อที่จะไม่ได้เกินน้ำหนักขนส่งนะครับ แล้วก็ นะโครงสยามแทรกเตอร์โครงลุ่งเพชรนะครับมาแล้ว บิ๊กจิ๋ว นะฮะมิเลเนียม กระทิงแดงนะครับ สยามตัวนูนนะฮะ มีมาหนึ่งตัว แล้วก็ กระทิงเหล็ก จะมีสยาม เอฟ ซี ดี มาหนึ่งตัวรู้สึกลูกค้านครสวรรค์จะจองละ เพราะว่าเมื่อวานก็ ต้องขอขอบคุณนะฮะทีมงาน ทิศหลังนะฮะจากชุมแสงนะฮะจากชุมแสงนครสวรรค์ก็ ลูกค้านะฮะบอกลูกค้ามาเอา สยามเมื่อวานนี่โอ้โห สองสามสองสามตัวเลยฮะ เมื่อวานนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะฮะขอบใจน้องๆนะฮะทีมงาน หลังนะฮะ น้องหลังสุดหล่อจาก นครสวรรค์นะครับวันนี้ก็ ทีมงานเขาก็ล็อก เอฟ ซี ดี ไว้หนึ่งตัวนะครับบอกว่าจะขายให้ใครพี่เขียวผมขอจองแล้วกันน่าจะมาวันพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็เก็บสินค้าไว้ให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับ โครงราคาถูกนะฮะราคา ห้าพัน มีเป็นกองๆเลยฮะ มาไม่ถูกยังไงก็โทรมาได้ครับนะครับร้านเขียวเจริญยนต์คอมพิวไกลนะครับ นะอ้าวนี่เบอร์โทรของเราศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่งนะฮะ ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า ห้า เจ็ด สาม สี่ สี่นะฮะโครงราคาถูกก็อยู่เช่ฝั่งนี้นะฮะพี่น้อง หรือใครต้องการรถอีแตนดัมนะฮะนี่ฝั่งนี้นะครับราคาโครง นะครับ นี่ฝั่งนี้เลย เยอะแยะเป็นกองๆเลยฮะนี่อย่างนี้ห้าพันบาทนะพี่น้องมาเลือกเอาเลย นะครับสนใจตัวไหนยี่ห้อไหนก็มาเลือกเอาเลยตัวละห้าพันบาท หรือจะเป็นอีแตนดัมนะฮะราคา แปดหมื่นห้าพัน นะครับราคาคุยกันได้นะครับนี่ แปดหมื่นห้าพัน รู้สึกน่าจะเป็นเครื่อง Isuzu นะฮะตัวนี้น่าจะเป็น Isuzu อ่า อันนี้ ซี สองสี่ศูนย์มั้ง น่าจะใช่ นะฮะ ก็นะครับลองเข้ามาเลือกชมกันนะครับพี่น้อง สินค้าเราก็มีให้เลือกหลากหลายหลายสภาพ และหลายราคานะฮะ นะคงตัวห้าพันมีเยอะ นะครับมีเป็นกองๆเลยครับตัวละห้าพัน แล้วก็เรื่องอะไหล่โครงนะฮะเรื่องอะไหล่โครงแล้วก็มียินดีแกะขายให้ ใครที่หาเฟืองรุ่นไหนไม่ได้ก็ทักทักมาถามกันนะครับหาเฟืองไม่ได้ นะฮะเรามีเรามีแกะให้พร้อมนะฮะนี่เป็นกองๆเลย เนี่ยนะฮะอะไหล่โครง นะฮะเราแกะขายให้เลย เพื่อจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหากันที่ไหนไกลๆนะครับ ก็ทักมาถามได้เรามีบริการส่งนะฮะ แต่ต้องชำระเงินก่อนนะครับ ก็นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะตัวละสามหมื่นนี่ สวยๆเลยฮะ เครื่องเรารับประกันให้หนึ่งเดือนนะฮะท่านใดสนอกสนใจก็ ลองเข้ามาเลือกชมนะครับ รับประกันสินค้าให้หนึ่งเดือนเต็ม นะฮะดูโครงนะครับมันลงใหม่ๆเยอะเลยพี่น้องนะครับ ไม่ว่าเครื่องนะฮะมีหลายรุ่นหลายราคา ก็โทรมาสอบถามก็ได้นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ อาร์ ที หนึ่งร้อย หรือจะเป็นยันมาหนึ่งร้อยห้านะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ โครงก็มีหลายราคา ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ก็ต้องเข้ามาเลือกนะฮะ เพราะว่ามันมีหลายสภาพ นะครับถ้าใจดีก็ลูกค้าเข้ามาเลือกดีกว่านะครับ บางคนก็ ส่งทางแชทมั่งอะไรมั่งก็โอ้โห ไม่มีเวลาส่งนะครับเพราะเราต้องทำงานด้วย เนี่ยนะฮะยันมา วาย เอ็ม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็อยู่ที่สองหมื่นพันนะฮะพี่น้อง อย่างเงี้ยสีมันจางอย่างเงี้ยเราเจาะสีซีดหักนะฮะเนี่ยนะครับ ร้อยห้า นะฮะแล้วเครื่องอย่างเงี้ยไม่ได้ล้าง ถ้าล้างแล้วค่อนข้างที่จะสวย หรือจะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่นะฮะนี่ แซด ที หนึ่งสองห้านี่ฮะอย่างนี้ นะครับเข้ามาเลือกชมได้ เครื่องเรามีก็น่าจะไม่ต่ำกว่าพันเครื่องนะพี่น้องนะครับดูได้สองฝั่งสองฝั่ง เข้ามาเลือกชมดูได้นะฮะ น่าจะมีเป็นพันเครื่องนะฮะ น่าจะไม่ต่ำ นะครับเลือกชมดูได้นะฮะนี่ น่าจะไม่ต่ำกว่าพันเครื่องนะฮะ ลองเข้ามาเลือกชมดู นะครับล้อยางก็ คู่ละสามพันสามนะฮะ ล้อยางนะครับพร้อมกระทะพร้อมยางในไปถึงก็ประกอบได้เลยนะครับ หรือจะเป็นชุดลูกเตะบางโคนนะครับชุดสปริงซิ่งชุด อะไรอย่างเงี้ยชุดแต่งนะครับมีครบวงจรนะฮะของเรา นี่ ครับล้อคู่ละหกพันครับพี่น้อง ใครหาอยู่นะฮะใบอ่าสิบสี่ใบนะครับตัวนี้ สิบสี่ใบใบหน้าหกนะฮะ มีทั้งอ่ากว้าง กว้างเก้านิ้วแล้วก็กว้างหกนิ้วนะฮะกว้างหกนิ้วก็จะยื่นออกมาหน่อยสเต็ปนี้นี่กว้างเก้านิ้วก็จะยื่นออกมาน้อยหน่อยนี่เป็นแบบนี้นะฮะ รับประกันไม่ต้องกลัวคว่ำนะครับย่ำนาเบา เด็กวัยรุ่นชอบ อ่าบางคน ที ที เค นะฮะมีหลายสีนะฮะพี่น้อง อ่าบางคน ที ที เค ก็คู่ละสามพันห้า ถ้าบางคนคุมล้อ ไม่ใช่ ที ที เค อ่ะเนี่ยแบบเนี้ยจะคู่ละสองพันสาม ขาเหล็กก็ชุดละพันบาทนะครับ อ่าขาเหล็กชุดละพันนะฮะ อ่าชุดแปลงลูกเตะก็มีนะพี่น้องเข้ามาเลือกชมดูได้ นะครับ ก็ใครมีเครื่องเก่าก็มาตี turn เครื่องใหม่ได้ของเรานะครับ เครื่องเก่านะฮะที่เราขี้เกียจซ่อมแล้วก็มาตี turn กันได้ ไม่ว่าจะเป็นโครงจะเป็นเครื่องนะฮะมาตี turn ได้ทั้งหมด ก็ไม่มีอะไรมากครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ